สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับเรานะครับ METAVERSE RESOLUTION นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีเทคนิคดีๆนะครับในการยิงโฆษณานะครับมาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเทคนิคในวันนี้นะครับก็คือการข้ามสเต็ปนะครับการใส่เบอร์โทรศัพท์ในบัญชีโฆษณาไปนะครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นโฆษณา Facebook นะครับผมซึ่งมันมีข้อดียังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยิงบัญชีโฆษณานะครับเพียงบัญชีเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่านะครับเราจะทำการยืนยันบัญชีโฆษณา 1 บัญชีเนี่ยเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานบัญชีโฆษณาหลายๆบัญชีนะครับก็อาจจะหงุดหงิดนะครับที่จะต้องมาใส่เบอร์โทรศัพท์ทุกครั้งก่อนที่จะทำการขึ้นโฆษณานะครับในบัญชีใหม่ทุกบัญชีนะครับที่เปลี่ยนไปใช้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแชร์นะครับเทคนิคนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นโฆษณานะครับผมแล้วก็สามารถขึ้นโฆษณาได้เลยเราไม่ต้องยืนยันตัวตนผ่านเบอร์อีกนะครับผมซึ่งไม่รู้นะครับว่าเทคนิคนี้นะครับจะใช้งานได้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมไม่รู้ว่าทาง Facebook เนี่ยจะปรับเมื่อไหร่นะครับผมโอเคเรามาดูวิธีในการทำกันเลยนะครับผมว่าเราจะทำยังไงถึงจะข้ามสเต็ปในการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ไปได้นะครับผม โอเคครับ อันดับแรกนะครับผมจะทำการสร้างบัญชีโฆษณานะครับแบบไวๆเลยนะครับผมเพื่อให้ไปถึงสเต็ปของการยืนยัน เบอร์โทรศัพท์นะครับโอเคดำเนินการต่อ กดดำเนินการครับ แล้วเราก็จะไปที่ โพสต์และการมีส่วนร่วมใหม่ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมเลือกโฆษณาหรือว่าเลือกโพสต์ที่เราต้องการยิงโฆษณาให้เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการเลือกโพสต์ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับทั้งข้อความหลักหรือว่าวัตถุประสงค์ของเรานะครับผมว่าต้องการใช้แบบไหนหรือว่าตั้งค่าข้อความการสนทนาให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยทุกอย่างของเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เราสังเกตมุมขวาบนตรงนี้ครับจะมีปุ่มเปิดปิดแคมเปญอยู่ใช่ไหมครับให้เราทำการกดปิดครับ แล้วก็รอนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับข้อความเรื่องการที่เราไม่ได้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมเมื่อหายไปแล้วนะครับผมเราก็ทำการกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ รอให้มันโหลดให้เสร็จนะครับผม โอเคแค่นี้นะครับแคมเปญของเรานะครับก็เผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับหลังจากนี้ กับอยู่ในระหว่างการประมวลผลนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับรอจนโฆษณาของเราผ่านนะครับแล้วก็ทำการเปิดแคมเปญตรงนี้นะครับ แต่ต้องให้โฆษณาผ่านก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะทำการเผยแพร่โฆษณาของเรานะครับ หรือว่าลงโฆษณาของเราได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ยุ่งยากนะครับผมซึ่งก็จะประหยัดเวลาไปได้อยู่หลายนาทีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยิงโฆษณาเยอะๆนะครับผมเท่านี้นะครับเราก็จะเสร็จนะครับวิธีการข้ามนะครับ step ในการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ 2 คลิกนะครับ เราก็จะสามารถข้าม step นี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องหาเบอร์โทรศัพท์ให้ยุ่งยากแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่จุใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ METAVERSE RESOLUTION นะครับที่นี่เรารวมบทความสำหรับวิธีการขึ้นโฆษณา Facebook หรือว่าวิธีการแก้ปัญหานะครับหรือเทคนิคในการยิงโฆษณาต่างๆนะครับเอาไว้ที่นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น วิธีการนะครับนำเข้าหรือว่าส่งออกแคมเปญของเรานะครับไปบัญชีโฆษณาอื่น อันนี้เป็นบทความใหม่เลยนะครับผมซึ่งมีประโยชน์มากๆ หรือว่าจะเป็น บัตรแบบไหนเหมาะกับคนยิง ad อย่างเรานะครับผมหรือว่าจะเป็นวิธีหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาอ่านได้ฟรีนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะได้เทคนิคลับจากทางเรานะครับซึ่งบอกเลยว่ามีคนรู้น้อยมากๆเนี่ยก็เข้ามาได้ที่บทความพรีเมียมครับราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับสมาชิกนะครับอยู่ที่ 59 บาทอ่านได้ 1 ปีนะครับหรือจะเป็นรายปีนะครับผม 1,990 บาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถอ่านได้ทุกบทความของบทความพรีเมียมนะครับไม่ต้องซื้อรายบทความแยกนะครับซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับกับความรู้ที่ได้ไปนะครับผมซึ่งข้อมูลนะครับมีทั้งเก่าและใหม่ครับซึ่งยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกอ่านเป็นบทความนะครับก็ติดตามได้ที่ช่อง METAVERSE RESOLUTION นะครับช่อง YouTube ของเรานะครับผมเพื่อนๆก็กดติดตามแล้วก็กระดิ่งได้เลยนะครับผมเราก็จะอัปเดตเทคนิคแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่ยิงโฆษณา Facebook นะครับผมโอเควันนี้นะครับเราก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ